สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมเหวินมหาลัยดันโลนะก็ขออนุญาตใส่แมสนะครับขออนุญาตโชว์หน้าหล่อเหลาของผมนะ สวัสดีโรคโคโรนาที่กำลังระบาดนะครับขอให้คนไทยทุกคนนะครับผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ คือมีคนถามหลายคนนะครับว่าเราควรใช้ยางไซส์อะไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดิมโรงงานเลยไซส์ยาง Wave ปีเก่าๆจะให้มาเป็น25ข้างหลังเป็น250ข้างหน้าเป็น225นะครับโดยปกตินะสรุปง่ายๆสั้นๆ ถ้าขี่คนเดียวเอาแว้นเอามันเอาแรงเบาๆผมแนะนำเป็นหน้าเป็น175หลังเป็น200นะครับคือมันเล็กนะครับแล้วมันก็แรงมากมันจะเบา ทำให้อัตราเร่งในช่วงต้นช่วงปลายช่วงกลางอย่างเงี้ย มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ ไม่รถไม่กินน้ำมันเพราะมันไม่หนืดมากเข้าใจไหม แต่มีข้อเสียคือซ้อนไม่ได้ไม่มันจะเอาไว้ขี่คนเดียวนะครับมันจะ มีคนซ้อนจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายางมันเล็กไปนะครับ แล้วก็เล็ก อย่างที่บอกเล็กแรงแต่ว่ามันร้อนมีโอกาสที่จะระเบิดแล้วก็ยางรั่วได้ง่ายนะครับแล้วก็ซ้อนไม่ขนของอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ขอบล้อเขาจะดุ้งง่ายถ้าเกิดขี่ไม่ระมัดระวังนะครับเพราะว่ายางไซส์ยางมันเล็กนะครับ ส่วนอันดับต่อมา ถ้าเกิดใส่ oversize เลยไซส์โรงงานก็คือ250กับ225ใช่ไหม ถ้าใส่เป็น oversize เป็นหลังเป็น275คือใหญ่มากนะครับข้างแล้วก็ข้างหน้าเป็น250ดีไหมก่อนหน้านี้ผมก็ใส่อยู่นะครับที่ผมเคยลงคลิปบ่อยๆว่า Wave ล้อโตอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าใส่ยางไซส์ใช้สุดทุยกินผักคือถ้าเกิดใส่ยางไซส์นั้นนะครับก็คือล้อโตสวยเลยเป็น Wave ล้อโตได้เลยอะ แล้วก็ทำลายอะไรตรงล้อนี่คือเท่อะข้อดีก็คือล้อเท่ดูดุแล้วก็ แน่นอะเข้าใจปะมันจะไม่ดูกองแกงกองแกง ข้อดีของล้อโตนะครับแต่มันมีข้อเสียนะ สำหรับการที่ใส่ ยางใหญ่ขนาดนั้นนะครับข้อเสียก็คือหนึ่งคือกินน้ำมันนะครับ กินน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งนะครับเวลาบิดอ่ะมันหนืดอ่ะเข้าใจป่ะเหมือนล้อมันหนักแล้วมันแบบ กว่ามันจะไปอ่ะมันหนืดอ่ะมันไม่ค่อยแรงเอาเข้าใจ feel ใช่ไหม ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ข้อดีมันเยอะนะดีก็คือมันหน้าสัมผัสมันใหญ่ มันไม่ลื่นเวลาฝนตกก็จะเกาะถนน เอาไว้เทโค้งก็จะสนุกนะครับเพราะว่ามันหน้ายางมันเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ขนของขนซ้อนขนอะไรหนักๆอะไรเงี้ยแบบไปเที่ยวดันโลไกลๆก็ไม่ต้องกลัวว่ายางจะระเบิดไม่ต้องกลัวว่ายางจะร้อน เชื่อไหมว่ายางใหญ่ไซส์นั้นที่ผมเคยใส่อะผมรั่วครั้งเดียวเองมั้งถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นล้อหลังที่รั่ว หรือถ้าจำไม่ผิดนะหรือไม่รั่วนี่แหละแต่ว่ายางไซส์ใหญ่อะดีนะครับแต่เสียอย่างเดียวคือมันอืดนะครับมันอืดแล้วก็ มันอัตราเร่งมันอืดใช่ไหมแล้วก็ไม่กินน้ำมันกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนไซส์มาตรฐานโรงงานอย่างใช้ในเมืองได้ขนของหนักได้ซ้อนได้ก็คือไซส์ในมาตรฐานโรงงานอ่ะมันก็ดีทุกอย่างแหละเพราะว่าโรงงานมันก็คิดมาให้เราใช้งานได้อยู่แล้วนะครับส่วนอันดับต่อมาก็ผมก็จะไม่ขอพูดอะไรเยอะกับไซส์โรงงานนะครับก็คือข้างหลังข้างหน้า225ข้างหลัง250แต่ Wave ตัวใหม่ก็ไซส์เป็น275กับ250ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้นะแต่ผมว่า ก็อย่างที่บอกยางใหญ่มันก็ปลอดภัยกว่านะครับสำหรับที่ผมว่ามันโอเคที่สุดจากการที่แนะนำมาแล้วตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ที่เพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับ ก็คือ ไซส์2หน้าเป็น200หลังเป็น225ถามว่าไซส์นี้เหมาะสมยังไงคือมันจะได้ทั้ง ซ้อนได้ วิ่งไกลๆได้แล้วก็แว้นได้ด้วยเข้าใจปะคือมันเล็กพอดี เล็กพอดีไม่ใหญ่ไปไม่ใหญ่ไปเข้าใจ feel ใช่ไหมครับการใช้งานก็ถือว่าดีโอเคครับประมาณนี้นะสำหรับไซส์ยางที่ผมแนะนำนะครับก็ไปเลือกดูตามความเหมาะสมนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับก็ ถ้าคนทั่วไปนะผมแนะนำ2ไซส์ก็คือหลัง250ข้างหน้า275นี่คือไซส์มาตรฐานเดิมโรงงานนะครับไซส์นี้ใช้งานได้ดีในทุกอย่างนะครับแต่เสียอย่างเดียวก็คือ ใหญ่ไปนิดนึงนะครับจะเหมาะสมสำหรับวัยผู้ใหญ่นิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นแบบอย่างผมนะ ก็จะเป็นที่ผมไซส์ที่ผมแนะนำนะจะเป็น หน้าเป็น200หลังเป็น225นะครับไซส์นี้ก็โอเคมากสำหรับวัยรุ่นเพราะว่าทรงมันสวยแล้วก็ ไม่ได้ดูเล็กไปไม่ได้ดูใหญ่ไปนะครับโอเค ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็มาแบ่งปัน ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เคยได้งานใช้รถมานะครับก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ด้วยครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ